สวัสดีครับ สวัสดีไปยังทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่องทีมงานช้างป่านะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับ พายุเข้าอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่โชคร้ายนะครับ พายุเข้าแล้วนะครับ ผลไม้ก็ไม่ได้สักตะกร้านะครับ พายุก็มาเข้าอีกนะครับ ก็เป็นวันที่โหดร้ายอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นน้องธันวานะครับ น้องธันวานะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ น้องธันวา พระเอกตัวน้อยของเรานะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ พายุก็มานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหนักหรือจะเบานะครับ ก็ยังไม่ทราบนะครับ กำลังมานะครับ ขอบคุณไปยังทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ถ้าลมแรงๆ มาก็โอ้ย คือฝนตกก็ไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวนะครับ ฝนตกก็อยากให้ตกนะครับ ถ้าตกมาแล้วลมมาด้วยน่ากลัวนะครับ ผลไม้ก็ยังไม่ได้สักตะกร้าเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆ ท่านนะครับ ฝากเข้ามาร่วมเมตตานะครับ บ้านของคุณตากับหลานๆ จะได้เสร็จกันนะครับ พ่อควาญก็จะได้สมทบทุนสร้างบ้านให้คุณตากับหลานๆ นะครับ บ้านจะได้เสร็จกันนะครับ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะครับ เมตตานะครับ คุณตาคำแก้ว น้องคำแพงด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณตาคำแก้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอ้ สงสัยจะหนักแน่นอนนะครับ วันนี้หนักแน่นอนนะครับ หนัก 100% นะครับ ว่าดูจากสถานการณ์แล้วก็ โอ้ 100% เลยนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว เพราะว่าเสียงฟ้าร้อง เสียงอะไรแล้วก็หนักแน่นอนนะครับ ดูคุณตานะครับ ปะแป้งนะครับ คุณตานู่นนะครับ โอ้ ปะแป้งรอน้ำฝนนะครับ คุณตา ปะแป้งรอน้ำฝนนะครับ ถ้าฝนตกแล้วก็อาจจะกลัวนะครับ กลัวนะครับ เพราะว่าเราไม่มีบ้านนะครับ ไม่มีบ้านให้กับคุณตาแล้วก็หลานๆ ได้อาศัยนะครับ ก็นี่นะครับ ว่าเวลาฝนตกลงมาแต่ละทีเนี่ย โอ้ย น่ากลัวนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ ตาคำแก้วนะครับ มาแล้วครับ ลมนะครับ นู่นนะครับ ลมแรงนะครับ วันนี้นะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาแล้ว อ๋อ จะได้หลับได้นอนอีกบ่คุณตาวันนี้นะครับ ถ้าฝนตกหนักๆ ก็ไม่ได้หลับได้นอนอีกแล้วนะครับ คุณตาของเรานะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกก็ต้องยืนนะครับเนาะ ต้องยืนเอานะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ เพราะว่าพื้นดินแฉะนะครับเนาะ คุณตาก็นอนไม่ได้นะครับ นู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็เล่นอะไรไม่ทราบนะครับ นู่น ฝนตกลงมาก็ห้าวนะครับ น้องธันวา เจอน้ำฝนใหม่ก็จะห้าวนะครับ <coughs> อันนี้ก็เพิ่งหายดีจากอาการไม่สบายนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ น้องธันวานะครับ ธันวาจอมป่วนนะครับ ครับ น้องธันวานะครับ พระเอกตัวน้อยนะครับ ของทีมงานช้างป่านะครับ จอมโวยวายนะครับ ช้างเด็กนะครับ ช้างเด็กตกมันนะครับ ใครท่านใดที่ไม่เคยเห็นช้างเด็กตกมันก็มาชมได้นะครับ ยิ่งกว่าช้างตกมันอีกนะครับ ช้างตกมันลีลาไม่เท่าน้องธันวานะครับ น้องธันวาลีลาเยอะกว่าช้างตกมันอีกนะครับ นะครับ โชว์แล้วครับ โชว์แล้ว โชว์คุณพ่อคุณแม่นะครับ โชว์แล้ว นี่นะครับ ลีลานะครับ ลีลา ยิ่งกว่าช้างตกมันอีกนะครับ <coughs> ทาแปรงฟันนะครับ ทาแปรงฟัน อ้าว ไปหาอาวุธนะครับน่ะ ไปหาอาวุธนะครับ อ้าว ต้องหลบก่อนนะครับ ไม่ได้อาวุธเลยนะครับ ต้องหลบนะครับ หลบนะครับ ไม่ได้นะครับ ท่อนไม้ใหญ่ด้วยนะครับ และท่อนไม้ใหญ่ด้วยนะครับ นู่น โอ้ โดนคนนี่สลบเลยนะครับ ตายเลยนะครับ ท่อนไม้นี่นะครับ ท่อนไม้ยังใหญ่นะครับ มาชมนะครับว่าน้องธันวาจะเอาท่อนไม้ไปทำอะไรนะครับ อย่าบอกนะครับว่าจะโยนใส่พ่อควาญนะครับ โชว์นะครับ โชว์ไม้จิ้มฟันธันวานะครับ มาชมไม้จิ้มฟันธันวานะครับ มาชมนะครับ ไม้จิ้มฟันธันวานะครับ โอ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้ว เล่นแล้วครับ ตามภาษาของเด็กน้อยนะครับ ก็เล่นไปทั่วนะครับ เด็กน้อยครับ น้องธันวานะครับ เจอน้ำฝนเปียกกันแน่ๆ ธันวาวันนี้นะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับ โอ้ย ไม้จิ้มฟัน โอ้ย ไม้จิ้มฟันทำไมใหญ่จังเลย เอา เอาทำอะไรครับ เอาไม้จิ้มฟันนะครับ โอ้ ธันวาบอกว่าจะเอาไปทำไม้จิ้มฟันนะครับ แหม สงสัยทานหญ้าแล้วติดฟันแน่นอนนะครับ ไม้จิ้มฟันเลยนะครับ นู่นนะครับ น้องธันวานะครับ โอ้ ไม้จิ้มฟันช้างก็ต้องรุ่นนี้นะครับ ไม้จิ้มฟันคนก็เล็กๆ นะครับ แต่ไม้จิ้มฟันน้องธันวานะครับ ต้องรุ่นใหญ่ๆ นะครับ ถึงจะสมศักดิ์ศรีนะครับ <coughs> นะครับ โชว์นะครับ โชว์แล้ว เอา โชว์ท่าแปรงฟันครับ มีท่าแปรงฟันด้วยนะครับ น้องธันวานะครับ อันนี้นะครับ ท่าแปรงฟัน โชว์แปรงฟันแล้ว โชว์ท่าแปรงฟันครับ โชว์ท่าแปรงฟันครับ ธันวา โชว์ท่าแปรงฟันครับ จอมซนนะครับ จอมมึนนะครับ มึนมากๆ เลยนะครับ ซนมากๆ นะครับ อย่างว่านะครับ ท่านใดที่มีลูกมีหลานวัย 7 8 8 9 ขวบนี่ก็จะรู้นะครับว่าความซนขนาดไหนนะครับ ก็เป็นบางท่านบางคนครับเนาะ ช้างเหมือนกันนะครับ บางเชือกก็ โอ้ ไม่เป็นไร บางเชือกก็นี่ อย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับ นู่น ได้ไม้จิ้มฟันยังใหญ่เลยนะครับ อ้าว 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 นี่นะครับ โอ้ โอ้ นะครับ โอ้ ได้ไม้จิ้มฟันยังใหญ่นะครับ เป็นของเล่นชิ้นใหม่สำหรับธันวานะครับ ของเล่นชิ้นใหม่ของธันวานะครับ เอา เอานะครับ นู่นนะครับ ธันวาบอกว่าไม้จิ้มฟันของคนเล็กนิดเดียวนะครับ ต้องเจอไม้จิ้มฟันของธันวานะครับ นี่ รุ่นนี้นะครับ อ้าว นี่นะครับ เหตุผลที่ไม่ค่อยอยากพาน้องเข้าไปผูกในป่าก็อย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็เข้าป่า ไม่รู้ไปเล่นอีท่าไหนนะครับ เจอไม้นะครับ ดีดลูกตานะครับ เกือบบอดนะครับ ตอนนั้นก็รักษาประมาณ 2 เดือนนะครับ ทายาให้ประมาณ 2 เดือนนะครับ นี่นะครับ สาเหตุที่โดนไม้ดีดก็อย่างนี้นะครับ เล่นต้นไม้นะครับ เล่นอย่างนี้นะครับ อย่างที่เล่น อย่างที่เห็นนี่นะครับ เล่นนะครับ เล่นไปเล่นมา ทีนี้ไม่เล่น ไม่รู้เล่นอีท่าไหนนะครับ ต้นไม้ดีดเอานะครับ ดีดเอาโดนลูกตานะครับ โดนลูกตาก็ทำให้น้ำตาไหลนะครับ ไหลรักษาตั้งเดือน 2 เดือนนะครับ ตาประมาณ 2 เดือนนะครับ ทายาทุกวันนะครับ ก็หายนะครับ นะครับ เอา โชว์แล้วครับ โชว์แปรงฟันแล้วนะครับ โชว์แปรงฟันเร็ว ธันวา นะครับ นี่นะครับ ถ้าน้ำฝนลงมานะครับ ยิ่งกว่านี้นะครับ ถ้าโดนน้ำฝนลงมา เล่นน้ำฝนยิ่งกว่านี้อีกนะครับ นะครับ อ้าว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปยังทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ แล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานช้างป่าโดยดีเสมอมานะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ก็ธันวาจอมลีลานะครับ จอมลีลา อ้าว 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 นะครับ ยังไม่มีใครสอนนะครับ ไม่มีใครสอนนะครับ ท่าแต่ละท่านะครับ คือพ่อควาญก็ไม่ได้ฝึกนะครับ อ้าว นี่นะครับ โอ้ ถ้าโดนนะครับ ถ้าโดนคนก็ โอ้ เจ็บเลยนะครับ โอ้ ธันวานี่นะครับ เผลอไม่ได้นะครับ น้องธันวานะครับ ถ้าเดินผ่านหรือว่าทำยังไง ถ้าเดินผ่าน ต้องระวังด้วยนะครับ เดินผ่านเดินอะไรนะครับ บางทีเราเดินผ่านเราลืมมองนะครับ ลืมมองว่าน้องเตรียมก้อนดินก้อนหินไว้สำหรับปาใส่นะครับ ปาแม่นด้วยนะครับ โยนใส่แม่นมากนะครับ นี่ ไปหาอีกแล้วครับ ไปหาอุปกรณ์อีกแล้วนะครับ ไปหาอุปกรณ์อีกแล้ว เอา เนี่ยครับ ทุกอย่างมีทุกท่า แต่ละท่าคือพ่อควาญไม่ได้ฝึกไม่ได้สอนนะครับ เป็นเองหมดทุกท่านะครับ เป็นเองหมด โยนคนเหมือนกัน ท่าแปรงสีฟันก็ไม่ได้สอนนะครับ ท่าเหวี่ยงงาเหวี่ยงงวงก็ไม่ได้สอนนะครับ คือน้องเป็นเองนะครับ น้องเป็นเอง ไม่ทราบว่าไปเรียนรู้มาจากใครนะครับ นะครับ พ่อควาญก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าไปเรียนรู้มาจากไหนนะครับ อ้าว เดี๋ยวได้ท่าใหม่ๆ มาเรื่อยๆ นะครับ เมื่อก่อนก็ท่าสะบัดงวงนะครับ นี่เดี๋ยวนี้มีท่าแปรงฟันเข้ามาด้วยนะครับ มีท่าแปรงฟันนะครับ จอมโวยวายนะครับ นู่นนะครับ หญ้าทานจนเหลือนะครับ มีหญ้า อ๋อ รับได้ต้นสับปะรดนะครับ อาวุธลับนะครับ อ้าว ยังเกรงใจนะครับ ยังเกรงใจ คือยังไม่ค่อยกล้าโยนใส่แรงๆ นะครับ ยังเกรงใจนะครับ โยนลองดูก่อนนะครับว่า เอา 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 ดูนะครับ เอา นี่นะครับ ช้างน้อยตกมันนะครับ ช้างน้อยตกมัน เอา ช้างน้อยตกมันนะครับ มาชมนะครับ ช้างน้อยตกมันกันนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ น้องธันวานะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มากๆ นะครับ น้องธันวา ธันวาจอมลีลานะครับ จอมโวยวายนะครับ นี่นะครับ พระเอกตัวน้อยของเรานะครับ ทั้งดื้อ ทั้งซน ทั้งมึนนะครับ ทั้งทานเก่งนะครับ นี่ก็เพิ่งหายดีจากอาการไม่สบายนะครับ จากอาการท้องเสียนะครับ เพิ่งหายดีนะครับ ก็ได้ยืดเส้นยืดสายด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ เอาแล้วครับ หาอาวุธอีกแล้วนะครับ หาอาวุธอีกแล้ว นี่นะครับ โอ้ ไม่ทำอะไรนะครับ มองหาแต่อาวุธนะครับ มองหาแต่ตัวช่วยนะครับ มองหาแต่ตัวช่วยนะครับ น้องธันวานะครับ ไปแล้วครับ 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 ไปแล้ว เล่นโชว์ โชว์แล้วครับ โอ้ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ปลอกขาด้วยนะครับ คือพ่อควาญก็อยู่นี่ทั้งวันนะครับ ไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่ได้ใส่ปลอกขานะครับ น้องอีกอย่างหนึ่งน้องก็เพิ่งหายดีจากการไม่สบายนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ปลอกขานะครับ เพราะว่าพ่อควาญก็อยู่นี่นะครับ ถ้านอกจากว่าเราไม่ได้อยู่นะครับ ไปธุระก็จะใส่ปลอกขาไว้นะครับ ปลอกขาหน้าไว้นะครับ กลางคืนก็ใส่ปลอกขานะครับ ตีปลอกขาด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาหลับเวลานอนกลางคืนก็อันตรายนะครับ ถ้าหลุดขึ้นมาก็อันตราย กลางวันถ้าพ่อควาญไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ใส่ปลอกขาน้องนะครับ แต่ถ้าเราไปธุระข้างนอกก็ใส่ไว้นะครับ หรือว่าไปธุระข้างนอกอย่างนี้ก็ต้องใส่ปลอกขาไว้นะครับ เอาละครับ ติดแล้วครับ ติดโซ่แล้วครับ ติดโซ่แล้วครับ ติดโซ่แล้วนะครับ ติดโซ่แล้วนะครับ ติดโซ่แล้ว ติดโซ่แล้วนะครับ ติดโซ่แล้ว ติดโซ่แล้ว สำหรับคลิปนี้พ่อควาญก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็กราบขอบพระคุณไปยังทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยดีเสมอมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ